มีบอร์ดเป็น Gigabyte นะครับ B760M DS3H แล้วก็จะมี storage หน่วยความจำ M.2 512 GB NVMe Disk Speed 3500 จากแบรนด์ Apacer Power จริงๆอ่ะจะบอกว่า Power กับเคสเนี่ยแบรนด์เดียวกันเลยนะ เคสเนี่ยแบรนด์อะไร ดูดูดู เขาเรียกว่าโพดำ <laughs> ไม่ใช่ จริงๆแบรนด์เนี่ยคล้ายๆรูปหัวใจกับหัว ชื่อแบรนด์มีชื่อว่า Axel นะครับ Axel มีใครคุ้นไหมจริงๆมันเป็นแบรนด์น้องใหม่เป็นแบรนด์น้องใหม่ที่จริงๆเคสตัวนี้เป็นเคสที่ราคาถูกของเขานะ จริงๆจะมีตัว 2,000 ก็มีตัวแพงกว่านี้ก็มีนะครับ อันนี้คือเป็นเคสจริงๆมันก็ไม่ได้ถูกมันก็rate 1,000กว่าบาทแพงกว่าเพื่อนนิดหน่อย แต่ว่าคือจัดให้อยู่ในเคสที่สามารถเลือกได้นะครับ Power Axel เหมือนกันนะครับ เป็นตัว 600 วัตต์
เคสชื่อเต็มๆชื่ออะไร
อ๋อ พี่รู้อยู่แล้ว พี่รู้จักอยู่แล้วใช่โอ้แบรนด์นี้คือแบบอันนี้เลย
จริงไหมเนี่ย ชื่อเคสนะ
ใช่ อ๋อ Maze ที่แปลว่าเขาวง